เฮ้ มือถือใครช้าบ้าง วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้เครื่องคุณเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ วิธีทำง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ให้ทุกคนไปที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนลงไปหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ จากนั้นไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ จากนั้นหาคำว่าหมายเลขบิล แล้วแตะรัวๆไปเลย 7 ครั้ง แค่นี้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะถูกเปิดใช้งานแล้วครับ ขั้นตอนที่ 2 กลับมาที่หน้าตั้งค่าหลัก เราจะเจอเมนูใหม่ที่ชื่อว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา ให้กดเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอ 3 ตัวเลือกนี้ครับ เราสามารถปรับค่าจาก 1x ให้เป็น 0.5x หรือปิดภาพเคลื่อนไหวเลยก็ได้ครับ
สำหรับท่านที่ฟังไม่ทันนะครับ มาทำอีกครั้งด้วยกันนะครับ
ให้ทุกคนไปที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนลงไปหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ จากนั้นไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ จากนั้นหาคำว่าหมายเลขบิล แล้วแตะรัวๆไปเลย 7 ครั้ง แค่นี้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะถูกเปิดใช้งานแล้วครับ ขั้นตอนที่ 2 กลับมาที่หน้าตั้งค่าหลัก เราจะเจอเมนูใหม่ที่ชื่อว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา ให้กดเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอ 3 ตัวเลือกนี้ครับ เราสามารถปรับค่าจาก 1x ให้เป็น 0.5x หรือปิดภาพเคลื่อนไหวเลยก็ได้ครับ ลองดูสิครับ เห็นความแตกต่างไหม มือถือของคุณจะทำงานได้ลื่นไหลขึ้นทันที ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆที่มือถือช้าด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ